ลูกกุญแจบ้านออกไปแล้ว โอเค เราจะเดินไปกันตรงไหน จะหนาวไหม โอเค ไปกัน ลงไปที่ชั้นหนึ่งนะ ไม่มี อ๋อ ก็จะมีมาส่งของมีอะไรเรื่อยๆ สงสัยจะไปไม่รอด ต้องกลับไปเปลี่ยนรองเท้า ใส่ผ้าใบมาแล้วมัน เย็นขา มือไม่เย็นนะ แต่เย็นเท้า งั้นเราเดินทางที่มัน ไม่เป็นน้ำแข็งแล้วกัน ขึ้นไปข้างบนดีกว่า เดินถนนแล้วกัน ดีไหม ลบสิบองศานะจ๊ะ ยังดีหน่อยที่มีแดดอุ่นๆนะคะ พามาเดินเล่นถ่ายคลิปกัน เฮ้ย เดี๋ยวไปเดินฝั่งนู้นดีกว่า เดินฝั่งหมู่บ้านดีกว่า ฝั่งนี้มันไม่โอเค อันนี้เป็น ถนนหลังบ้านนะคะ ซึ่ง ไม่ได้เป็นถนนแล้ว กลายเป็นลานจอดรถไปแล้ว เป็นเส้นที่ไม่ใช้กันนะ เออ เดินตรงนี้มันลื่นว่ะ ขึ้นไปเดินข้างบนไหม เหมือนเป็นเอาไว้กลับรถเฉยๆอะ ตรงนี้ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ แต่มันจะเย็นเท้านะ คนที่ ไม่อยากจ่ายเงินค่าที่จอดรถไปจอดใต้ดินก็จะมาจอดกันแถวนี้ เออ แต่ก็เดินไกลไง จะเดินขึ้นตึกไปก็ ไกล เดินจากตรงนี้ ขึ้นไปบนตึกก็จะไกลหน่อย มีของสัมภาระอะไรมามันก็จะ ขนยาก เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านตรงนี้แหละ เข้าประตูนี้นะ เดินในหมู่บ้านนี่ต้องระวังดีๆ ระเบิดเยอะ เยอะมาก คนจีนเลี้ยงหมากันแบบจริงจังอ่ะ เออ นางไม่ได้เลี้ยงกันแบบธรรมดา อึแล้วไม่เก็บเว้ย เฮ้ย เฮ้ย คนเดินถนนนี่ต้องแบบ ดูแลตัวเองนะจ๊ะ ดูรถ ดูอึหมา ดูฝาท่อ เยอะ อืม ต้องรอด <laughs> สะใภ้จีนต้องรอดนะ สะใภ้จีนต้องอยู่ให้เป็นจ้า เฮ้ย ใครวะ อ๋อ เรียกหมา ตอนตกใหม่ๆมันก็สวยดีนะหิมะ แต่พอตอนนี้ดิ โคตรสกปรกเลยอะ สุดยอดความเละ โอ๊ย ไม่กล้าย่ำเลยอะ เดิน รอบหมู่บ้านครึ่งรอบ เราจะเดินไปตรงนั้นก่อนรอบหนึ่งนะคะเพื่อเก็บวิว ยังจะเก็บวิวอีกเหรอ ไอ้คุ้ม โอ๊ย เดินเลื่อนอ่ะ เออ คนอื่นเขาเลิกเห่อหิมะกันไปแล้วนะ หนังนี้ยังไม่จบ เออ ยังพอเหลือหิมะเกาะตาม ต้นหญ้าอยู่ นางก็เอามาบดขยี้เล่น แต่หิมะที่พื้นนี่คือแบบดูไม่ได้แล้วนะ เละเทะมาก เออ